มาดูกันอะไรที่ทำให้ปลาคาร์ฟสีสวยสดใส เราต้องมาดูกันก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่มีผลต่อสีของปลาคาร์ฟอายุของปลาคาร์ฟปลาแต่ละตัวจะมีจำนวนเซลล์สีที่ค่อนข้างคงที่ตั้งแต่เกิด เมื่อปลามีอายุมากขึ้น เซลล์สีของมันจะเริ่มขยายวงครอบคลุมพื้นที่กับขนาดตัว จึงมีโอกาสที่ความเข้มข้นของสีเนี่ยจางลง เมื่อปลาแก่ลงก็จะมีแนวโน้มที่สีจะซีดจางลงเรื่อยๆ ในบางกรณีก็จะกลายเป็นสีขาวในที่สุด คุณภาพน้ำคุณภาพน้ำส่งผลอย่างมากต่อสีของปลา เช่นน้ำที่มีสภาพมลพิษสูง จะส่งผลให้ปลามีสีซีด ค่า พี เอช ของน้ำก็มีผลเช่นกัน สีแดงจะแสดงได้ดีในสภาพน้ำที่เป็นกรดและน้ำอ่อน ในขณะสีขาวและดำจะแสดงได้ดีในสภาพน้ำที่กระด้างและเป็นด่าง สิ่งแวดล้อม ปลาคาร์ฟเป็นปลาที่ปรับตัวตามสภาพแวดล้อมได้ดี หากถิ่นที่อาศัยของมันเนี่ยมีความมืดทึบสูง สีของปลาจะไม่สดใส นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมการเลี้ยงปลาคาร์ฟหรือในงานประกวดจึงใช้บ่อปลาเป็นสีฟ้า เพื่อให้ปลาแสดงสีได้ออกมาชัดเจนที่สุดนั่นเอง การใช้ยา การให้เกลือหรือยาปฏิชีวนะในปลา มีผลทำให้ปลาสีซีดลง แสงแดด บ่อปลาคาร์ฟต้องมีแสงส่องลงไปในบ่อในปริมาณที่เหมาะสม เพราะแสงแดดเป็นแหล่งวิตามินดีของปลา โดยเฉพาะช่วยให้สีแดงของปลาสดใส เพื่อนๆหลายคนคงเคยเจอปัญหาปลาคาร์ฟสีไม่สดไม่สวย แต่ไม่ต้องกลุ้มใจไปนะ เพราะเราเนี่ยมีตัวช่วยมาให้ SakuraKoi Color Boosting Formula อาหารปลาคาร์ฟสูตรเร่งสี ให้ปลาสีสวยสดใส และถ้ามีเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ที่ Facebook พี ซี เอ็น Marketing and Distribution ได้เลยนะ